คุณเฉิน หากคุณต้องการอะไรก็รีบบอกได้เลยครับ หากทำได้ ผมไม่ปฏิเสธแน่นอน ซูหวนจงพูดอย่างรีบร้อน คุณเฉินคะ พู่กันและฉาดแดงในใบสั่งยานี้นำมาใช้ทำอะไรหรือคะ ซูอูฉีเอ่ยถามขึ้น ทั้งพู่กันและฉาดแดงก็ดูไม่เหมือนสิ่งที่จะใช้รักษาโรคได้เลย อีกทั้งของทั้งสองอย่างนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปตามท้องถนน อุยฉี ในเมื่อคุณเฉินเขียนเอาไว้ ก็ย่อมต้องมีเหตุผล อย่าถามให้มากความ ซูหวนจงพูดพลางถลึงตาในซูอูฉี ไม่เป็นไรครับ เฉินผิงยิ้ม ของสองสิ่งนี้ก็นำมาใช้รักษาโรคนี่แหละ เพียงแต่มันไม่ใช่พู่กันและฉาดแดงธรรมดาธรรมดา ของสองสิ่งนี้จะต้องมีจิตวิญญาณจึงจะใช้ได้ จิตวิญญาณ คราวนี้ซูอูฉีมึนแล้ว ซูหวนจงเองก็สับสนไม่แพ้กัน พวกเขาไม่เข้าใจเลยสักนิดว่าอะไรคือจิตวิญญาณ เมื่อเห็นทั้งสองกำลังงุนงง เฉินผิงจึงอธิบายให้ฟัง ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนมีเกิดมีดับ และทุกสิ่งล้วนมีจิตวิญญาณ แม้แต่สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์เรามองเห็น เหมือนเช่นโต๊ะและเก้าอี้ที่นี่ ต่างก็มีจิตวิญญาณด้วยกันทั้งสิ้น แต่ก็ต้องอาศัยโอกาสหรือเงื่อนไขที่รุนแรงเป็นพิเศษ เหมือนเช่นเก้าอี้ตัวนี้ที่ผมกำลังนั่งอยู่ หากผมนั่งฝึกฝนตนเองบนเก้าอี้ตัวนี้เป็นแรมเดือนแรมปี อาจจะ10 ปี 50 ปี หรือ100 ปี เก้าอี้ตัวนี้ก็จะค่อยๆมีจิตวิญญาณเกิดขึ้น เฉินผิงเกรงว่าทั้งสองจะไม่เข้าใจ จึงต้องอธิบายด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย อ๋อ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ซูอูฉีตะโกนออกมาด้วยความตื่นเต้น ความหมายของคุณเฉินก็เหมือนกับละครในทีวี ต้นไม้ที่มีเทพเซียนสถิตอยู่ พอนานๆไปก็เกิดจิตวิญญาณขึ้น บางทีก็แปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ด้วย วีฉี อย่าพูดจาเหลวไหล ซูหวนจงพูดไม่ออกหลังจากฟังคำอธิบายของลูกสาว ตามความคิดของเขา โลกนี้มีเทพเซียนที่ไหนกันล่ะ นี่มันยุคสมัยไหนแล้ว คุณหนูซูอธิบายได้ถูกต้องแล้ว ความหมายก็เป็นเช่นนี้ เฉินผิงตอบพลางฉีกยิ้มจางๆ เมื่อก่อนนี้เฉินผิงเองก็ไม่เชื่อ แต่หลังจาก3 ปีมานี้ที่อยู่กับตาเฒ่ามังกร เขาก็ตระหนักได้ว่า โลกใบนี้ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาไม่รู้ เช่นเดียวกับจิตวิสุทธิ ซึ่งเป็นวิถีแห่งการบำเพ็ญเซียนที่ตาเฒ่ามังกรถ่ายทอดให้เขา พอเพียงเฉินผิงฝึกฝนจนสำเร็จ เขาก็จะบรรลุเป็นเซียนจริงๆ ซูหวนจงยิ้มอย่างเขินอาย เขาไม่คิดถึงว่าซูอูฉีจะอธิบายได้ถูกต้อง หากเป็นคนอื่นมาพูดเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณหรือเทพเซียน ซูหวนจงคงจะเยาะเย้ยไปแล้ว แต่เมื่อเป็นคำพูดของเฉินผิง กลับทำให้ซูหวนจงรู้สึกครั่นคร้ามขึ้นมา ขณะที่เฉินผิงและซูหวนจงกับพูดคุยกันอยู่นั้น พวกเขาไม่ได้เหลือบมองไปที่ซุนซ่งที่กำลังคุกเข่าอยู่ที่พื้นเลย แม้ว่าซุนซ่งจะไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร แต่ก็ไม่ใช่คนที่มีความรับผิดชอบดีนัก เฉินผิงจึงไม่คิดจะรับเขาเป็นศิษย์ อีกทั้งไม่ได้ผ่านการอนุญาตจากตาเฒ่ามังกร เฉินผิงยิ่งไม่กล้ารับลูกศิษย์ส่งเดช หลังจากการสนทนาผ่านไปกว่า 10 นาที เฉินผิงจึงได้รู้ว่าซูหวนจงได้รับบาดเจ็บอย่างไร ที่แท้เมื่อตอนยังหนุ่ม ซูหวนจงถูกฝ่ามือของกู้ปริเป็นทางการค้าซัดใส่ผา แต่เพราะไม่มีบาดแผลภายนอก และตรวจสุขภาพก็ไม่พบเจอปัญหา เขาจึงไม่ได้ใส่ใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานนัก ซูหวนจงกลับรู้สึกว่าร่างกายของเขาอ่อนแอลงเรื่อยๆ บ่อยครั้งลมหายใจติดขัด ตลอดเวลาที่ผ่านมาอาศัยยาบำรุงขนาดใหญ่ จึงสามารถยืนหยัดมาถึงวันนี้ได้ แต่ว่าซูหวนจงเกรงว่าคนในครอบครัวจะเป็นกังวล เขาจึงเก็บงำเรื่องนี้เอาไว้ตลอดมา นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมซูอูฉีจึงไม่รู้ว่าพ่อของเธอมีโรคร้ายแฝงอยู่ เฉินผิงเข้าใจทันทีที่รับฟัง คนที่ทำร้ายซูหวนจงจะต้องเป็นผู้ฝึกยุทธฐานตาชาญจนเกิดความแข็งแกร่งภายใน ดูๆแล้วเขาจงใจปลิดชีวิตซูหวนจง แต่เพราะซูหวนจงร่ำรวย จึงได้ทุ่มเงินมหาศาลไปกับยาบำรุงทำให้เขายืนหยัดมาถึงวันนี้ได้ และหากไม่ได้พบกับตนเกรงว่าซูหวนจงคงจะไม่มีชีวิตรอดแล้ว โปรดรับผมเป็นศิษย์ด้วยเถอะ ซุนซ่งที่กำลังคุกเข่าอยู่ที่พื้นเอ่ยขอร้องอีกครั้ง ในเวลานี้อาการชาและความเจ็บปวดที่สองขาของซุนซ่งทำให้เขารู้สึกทรมานมากขึ้น เฉินผิงชำเลืองดูซุนซ่ง คุณลุกขึ้นเถอะ ผมไม่รับคุณเป็นศิษย์นะ แต่หากคุณไม่เข้าใจตรงไหน ผมสามารถชี้แนะให้คุณได้ เฉินผิงเห็นว่าซุนซ่งคุกเข่ามานาน นับว่ามีความจริงใจอยู่บ้าง เฉินผิงจึงยินดีให้คำชี้แนะกับเขา แต่เรื่องรับเป็นศิษย์เห็นว่าจะไม่ได้อย่างเด็ดขาด เมื่อได้ยินเฉินผิงพูดเช่นนี้ ในใจของซุนซ่งปีติยินดียิ่ง เขาเอ่ยคำขอบคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ขอบคุณคุณเฉิน ขอบคุณคุณเฉิน ซุนซ่งค่อยๆลุกขึ้นยืน แต่ขาทั้งสองข้างของเขาชาจนปวดไปหมดแล้วทำให้เขาไม่สามารถยืนขึ้นได้ เมื่อเห็นสภาพของซุนซ่ง เฉินผิงก็เอื้อมมือไปจิ้มที่ขาของเขา ความเจ็บปวดและอาการชาก็หายไปทันที สิ่งนี้ทำให้ซุนซ่งรู้สึกทึ่งอย่างมาก ประธานซูครับ ที่บ้านมีพ่อแม่ผมรออยู่ ผมต้องกลับแล้ว ไว้คุณเตรียมตัวยาเรียบร้อยแล้วก็โทรหาผมนะครับ เฉินผิงพูดพลางลุกขึ้น แม่ของเฉินผิงอยู่บ้านคนเดียว นั่นทำให้เขากังวลใจ คุณเฉินครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้คุณพักอยู่ที่ไหนหรือทับ ซูหวนจงเอ่ยถามขึ้น อ๋อ ไม่มีอะไรมากครับ พอดีผมมีบ้านว่างดูหลังหนึ่ง ไม่ได้ทำประโยชน์อะไร ผมเลยต้องการจะยกให้คุณเฉิน สถานที่แห่งนั้นเหมาะสำหรับการพักฟื้นด้วยมาก หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณเฉิน ขณะที่ซูหวนจงพูด ก็ล้วงจิบยันออกมาจากกระเป๋า งั้นก็ต้องขอบคุณประธานซูมากครับ เดิมที่เฉินผิงคิดจะปฏิเสธ ที่เขารักษาโรคกับซูเหวินจง เขาไม่ได้ต้องการสิ่งตอบแทนใด ๆ แต่เมื่อคิดถึงบ้านซอมแซมที่พ่อแม่อยู่ กว่าจะหาเงินซื้อบ้านใหม่ก็คงต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง ดังนั้นเขาจึงตกลงรับไว้ แต่เมื่อเฉินผิงรับกุญแจมาแล้ว เขาก็ต้องได้ตกตะลึง นี่มันคือกุญแจของวิลล่าในเขตพานลองวาน